ยิ่งกว่าเด็ก กำพร้า เพราะมีปัญญา น้อยเหลือเกิน ชีวิตเศร้าไม่เพลิดเพลิน ไม่จำเริญตาแก่ผู้ใด แต่ยังมีลมหายใจอยู่
สวัสดีครับผมเฉลิมชัยมหากิจสิริครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันลิซาเบธแซดเลอร์ลีนานุชัยค่ะ
ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพิเศษนะครับวันรวมใจประชาเมตตาปัญญาอ่อนโดยมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับและตอนนี้เราถ่ายทอดสดจากททบห้านะครับจากเวลานี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ติดตามกันให้ได้จนจบรายการเลยนะคะ ค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนพิเศษค่ะ ที่เราจะรวมน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศที่ชมรายการอยู่นะคะ ส่งต่อนะคะ ผ่านไปยังผู้ที่พิการทางสติปัญญา หรือที่เราคุ้นกันก็คือบุคคลปัญญาอ่อน
ครับ
บุคคลเหล่านี้นะคะ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์เหมือนกับเรา แต่ถ้าเกิดเขาได้รับโอกาสนะคะ ในการพัฒนาทักษะหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ
ครับ
ตั้งแต่เนิ่นๆ จริงๆ แล้วเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ได้เหมือนคนปกติ บางคนเนี่ยเรียนหนังสือได้แล้วก็เก่งด้วยนะคะบางคนก็สามารถที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้ค่ะ
ครับ ครับและนั่นก็คือความพยายามนะครับจากทางมูลนิธินะครับช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับซึ่งก่อตั้งมาสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับจนถึงเวลานี้ก็ประมาณ ห้าสิบสอง ปีแล้วนะครับ และวันนี้นะครับเราจะไปรับชมและรับฟังแล้วก็ได้รู้ถึงกิจกรรมต่างๆจากทางมูลนิธินะครับจากประธานมูลนิธิของเรานะครับคุณสายสมวงศาสุรักษ์ครับ
เชิญชมค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ก่อตั้งมาถึงวันนี้ ห้าสิบสอง ปีแล้วค่ะซึ่งปัจจุบันนั้นมูลนิธิต้องดูแลศูนย์ทั้งหมดทั่วประเทศถึง แปด ศูนย์ค่ะมีทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคือศูนย์ภาคเหนือศูนย์ภาคใต้ที่สงขลาศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อุดรธานีแล้วก็ยังมีศูนย์ที่กรุงเทพและปริมณฑลอีกรวมทั้งโรงเรียนปัญญาวุฒิกรค่ะซึ่งรองรับเด็กที่พิการทางสติปัญญาทุกเพศทุกวัยนะคะให้เข้ามาได้รับการฟื้นฟูได้รับการพัฒนาที่ดีจนเขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ช่วยตัวเองได้ในบรรดาความพิการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพิการทางสายตานะคะหรือตาบอดก็ยังสามารถที่จะเรียนจนจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์มีตำแหน่งใหญ่ๆได้ ผู้ที่พิการทางหูนะคะทางการได้ยินก็สามารถจะเรียนภาษามือจนจบปริญญาจนทำงานได้ พิการแขนขาในปัจจุบันก็สามารถที่จะมีขาเทียมนะคะหรือว่าใส่อวัยวะเปลี่ยนอวัยวะแทนได้แต่สำหรับการพิการทางสติปัญญาแล้วเนี่ยลำบากจริงๆค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ปลอดภัยกับการอยู่ในสังคมค่ะมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนได้เล็งเห็นถึงความลำบากของผู้พิการทางสติปัญญาเหล่านี้จึงได้พยายามที่จะให้ความช่วยเหลือดูแลฟื้นฟูนะคะในทุกผู้คนที่เกิดความพิการทางสติปัญญาค่ะให้เขาเหล่านี้ได้สามารถที่จะช่วยเหลือเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่เป็นภาระกับครอบครัวและไม่เป็นภาระกับสังคมมูลนิธิอยู่มา ห้าสิบสอง ปียังไม่มีที่ทำการมูลนิธิที่เป็นของตัวเองโดยถาวรค่ะในวันนี้นะคะสิ่งที่มูลนิธิต้องดูแลนอกจากศูนย์ทั้งแปดศูนย์แล้วไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนครูบุคลากรเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงซึ่งคนเหล่านี้สำคัญมากกับองค์กรค่ะเพราะว่าทุกท่านนะคะได้เสียสละเวลามาดูแลคนเราเนี่ยถ้าในครอบครัวหนึ่งมีผู้พิการทางสติปัญญาหนึ่งคนก็ถือว่าต้องดูแลกันลำบากมากแต่ว่าในแต่ละศูนย์นั้นมี สามสิบ คน ห้าสิบ คน แปดสิบ คน หรือแต่ละที่อย่างเช่นโรงเรียนปัญญาวิทยกรนั้นมีถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน การที่จะต้องใช้ครูบุคลากรดูแลผู้พิการทางสติปัญญาเหล่านี้เป็นเรื่องยากลำบากค่ะที่จะต้องให้ครูและเจ้าหน้าที่ต้องคอยดูแลตลอดเวลาเพราะบางเด็กบางคนหรือผู้พิการบางคนนั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือบางทีก็มีอารมณ์ที่ไม่ปกติจะต้องคอยดูแลตลอดเวลาการที่เราจะให้คนเหล่านี้อยู่กับมูลนิธิอย่างมีความสุขให้คนเหล่านี้ทุ่มเททำงานเราก็ต้องให้สวัสดิการแล้วก็เห็นใจเห็นกับคุณค่าของคนเหล่านี้ด้วย ทางมูลนิธิจึงพยายามที่จะ มอบพัฒนาการที่ดีให้กับเด็กโดยที่ให้สวัสดิการดีกับเจ้าหน้าที่และก็ครูบุคลากรด้วยค่ะในขณะเดียวกันสิ่งที่วันนี้มูลนิธิเดือดร้อนแล้วก็พยายามที่จะหาทุนนะคะก็คือการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ของมูลนิธิค่ะมูลนิธิได้รับความกรุณาจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้เช่าที่นะคะสามร้อยกว่าตารางวาตรง บริเวณปากซอยเพชรบุรีสิบสี่ค่ะซึ่งที่ดินแปลงนี้หากว่าเราสามารถที่จะรณรงค์หาทุนสร้างอาคารเจ็ดชั้นจะเป็นอาคารสำนักงานที่ครบวงจรค่ะที่จะมีที่ให้ผู้ปกครองนะคะนำเด็ก ที่ลูกหลานที่พิการทางสติปัญญานั้นมาฟื้นฟูหรือว่าผู้ปกครองมาอบรมทักษะในการที่จะดูแลเพราะการที่ส่งเด็กมาอยู่ที่ศูนย์ของมูลนิธินั้นอาจจะเป็น day care ค่ะมาเฉพาะกลางวันเช้าไปเย็นกลับแต่เมื่อเขากลับไปที่บ้านแล้วหากผู้ปกครองได้รับการอบรมในการพัฒนาทักษะดูแลฟื้นฟูที่ดีผู้ปกครองก็สามารถที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูได้เมื่อเขากลับบ้านค่ะนอกจากนั้นเรายังมีการอบรมอาสาสมัครนะคะซึ่งการทำงานในเชิงรุกอบรมอาสาสมัครในโครงการพระราชดำริให้อาสาสมัครเหล่านี้ให้ความรู้กับคนในชุมชนในครอบครัวทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดการที่อบรมอาสาสมัครเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อมูลนิธิอย่างมากเพราะอาสาสมัครนั้นจะเข้าถึงให้ความรู้ความเข้าใจในชุมชนในครอบครัวของผู้ที่มีผู้พิการทางสติปัญญา ดังนั้นหากว่าเรามีอาคารอเนกประสงค์อาคารครบวงจรของมูลนิธิที่เป็นสำนักงานของมูลนิธินั้นจะสามารถที่จะดูแลแล้วก็ใช้สถานที่ได้อย่างเป็นประโยชน์อย่างครบวงจรไม่ว่าจะเรื่องอบรมอาสาสมัครอบรมทักษะของผู้ปกครองฟื้นฟู ให้กับเด็กที่พิการนะคะได้มีห้องเป็นเหมือนห้องที่ทำกายภาพนะคะห้องฟื้นฟูต่างๆนั้นมีความจำเป็นมากอาคารหลังนี้นะคะยังเป็นความฝันของมูลนิธิค่ะเพราะว่ายังไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างเลยหากว่าท่านมีจิตศรัทธาในวันนี้นะคะได้ดูรายการแล้วท่านสามารถบริจาคเป็นค่าอาหาร เป็นค่าเงินเดือนครูบุคลากรเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนการฟื้นฟูทักษะของเด็กๆนะคะหรือแม้แต่จะบริจาคร่วมในการที่จะสร้างอาคารของมูลนิธิค่ะห้าสิบสองปีผ่านไปยังไม่มีอาคารของมูลนิธินะคะเรายังอาศัยที่ของกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะคะตรงดินแดงซึ่งเป็นที่เล็กๆไม่สามารถที่จะจัดอบรมไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมใดๆได้แม้แต่ห้องประชุมก็ยังไม่มีนะคะซึ่งในวันนี้หากว่าเมตตาจิตของท่านนะคะที่จะช่วยเหลือมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนหรือผู้พิการทางสติปัญญาท่านสามารถบริจาคได้โดยการยกหูโทรศัพท์เข้ามาโทรเข้ามาในรายการนะคะหรือว่าจะบริจาคภายหลังจากที่เสร็จงานในรายการโทรทัศน์คืนนี้แล้วก็ได้ค่ะเมตตาจิตของท่านนะคะจะทำให้ผู้พิการทางสติปัญญามีที่ยืนในสังคมมีโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเองจนช่วยเหลือตัวเองได้จนสามารถที่จะไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมต่อไปค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ภูมิพลราชาพระมหากษัตริย์ชาติไทย บารมีทรงชัยปกแผ่ไปทั่วไทยร่มเย็น ทรงเป็นมิ่งเป็นขวัญไทยสุขสันต์ทั่วทั่วไม่เว้น แคว้นแดนถิ่นทุกเข็นไม่เคยเว้นทรงดำเนินไป ภูมิพลราชาฟ้าทรงมาจากสวงสวรรค์ ทรงของจอมราชันมิ่งแห่งขวัญของชนชาติไทย ถ้าเสด็จแดนไหนดังเงาใสที่แผ่ขยายทุกแดนดาวทั่วไทยส่งของไปชาติไทยเรื่อยมา
ฝนตกหรือฟ้าร้องกลางท้องไร่กลางท้องนา
กลางดงกลางพงป่าฝ่าเปลวแดดฝ่าสายฝน
ทรงไขข้อเดือดร้อนของทุกเผ่าทุกผองชน
พระเกื้อการุณล้นโพ่ล้นเกล้าของชาวไทย ฝนตกหรือฟ้าร้องกลางท้องไร่กลางท้องนา กลางดงกลางพงป่าฝ่าเปลวแดดฝ่าสายฝน ทรงไขข้อเดือดร้อนของทุกเผ่าทุกของชนพระเกื้อการุณล้นพ่อล้นเกล้าของชาวไทย
มหาราชผู้ปราดเปรื่องนามกระเดื่องระบือไกล
ทั่วโลกบันทึกไว้ปวงเผ่าไทยเฝ้าสรรเสริญ
ราชาผู้ขัตติยะทรงมานะกล้าเผชิญ
นำไทยให้ก้าวเดินสู่อารยะประชาคม มหาราชผู้ปราดเปรื่องนามกระเดื่องระบือไกลทั่วโลกบันทึกไว้ปวงเผ่าไทยเฝ้าสรรเสริญราชาผู้ขัตติยะทรงมานะกล้าเผชิญนำไทยให้ก้าวเดินสู่อารยะประชาคม
นานาอารยประเทศทุกคามเขตปิติชม
บารมีพระสร้างสมต่างชื่นชมชนชาติไทย
บรรดาเหล่าปวงข้าอาราธนาพระรัตนตรัย
ขอองค์พระทรงชัยคู่ขวัญไทยนิรันดร นานาอารยประเทศทุกคำเขตปิติชมบารมีพระสร้างสมต่างชื่นชมชนชาติไทยบรรดาเหล่าปวงข้าอาราธนาพระรัตนตรัยขอองค์พระทรงชัยคู่ขวัญไทยนิรันดร ภูมิพลราชาขอเดชะปวงข้าชาวไทยถวายชีวิตให้แด่ทรงชัยผู้เป็นบิดา ยอมสละชีวาเพื่อราชาสถิตสถาพรขอ
ครับและ วี ที อาร์ ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมทางบ้านคงได้เห็นแล้วนะครับถึงกิจกรรมต่างๆจากมูลนิธินะครับกว่า ห้าสิบ กว่าปีนะครับที่พยายามที่จะให้โอกาสกับ
ค่ะ
ผู้พิการทางสติปัญญานะครับและเราเชื่อว่าครับเมืองไทยของเรานะครับอุดมไปด้วยความรักและความเอื้ออาทรครับ
ใช่แล้วฟังจากเสียงโทรศัพท์ที่อยู่ด้านหลังของเรานะคะยังโทรเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะมีมากหรือว่ามีน้อยขอแค่คุณผู้ชมนั้นมีความตั้งใจที่อยากจะร่วมแบ่งปันนะคะให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคมเราก็ดีใจนะคะคุณผู้ชมก็สามารถบริจาคกันมาได้เพราะว่าทุกการบริจาคทุกการให้นั้นมีค่าจริงๆค่ะแล้วก็เป็นการทำบุญที่เห็นผลทันทีนะคุณกึ้ง
ครับ ครับ ครับ
นี่ไม่ได้ชวนเชื่อนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราให้นะคะการเป็นผู้ให้เนี่ยผู้ที่เขารับเขาก็มีความสุขด้วยและเราในฐานะผู้ให้ก็ปิติแล้วก็อิ่มเอมด้วย
ครับ ถูกต้องแล้วครับและตอนนี้ครับเรามาร่วมมีความสุขจากการให้นะครับโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยนะครับใครที่อยู่ทางบ้านครับดู
ค่ะ
โทรทัศน์อยู่นะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม นะครับถึง สี่สิบแปด
ใช่
คู่สายด้วยกันนะครับเรามีอาสาสมัครมากมายนะครับที่รอ
ใช่ค่ะ
รอน้ำใจนะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านอยู่ครับ
เปิดรับบริจาคจนถึงเที่ยงคืน สิบห้า นาทีเลยย้ำเบอร์นะคะ
ถูกต้องครับ
ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สี่แปด คู่สายด้วยกันค่ะและต่อไปนะคะเราจะไปฟังพระครูวาทีพัชระโสพลค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดวังสารจังหวัดเพชรบูรณ์คืนนี้ท่านจะมาแหล่ค่ะเป็นแหล่ที่ชื่อว่าอานิสงส์กุศลทานเชิญรับชมค่ะ
ครับ โอ้ ครับ
โยมทุกท่าน สายทานศรัทธาเปิดทีวี ช่องห้า โยมจะฟังก่อนโยมมี ศรัทธาอานิสงส์แน่นอนช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยเชิญมาบริจาคกันคนละน้อยนิดนะโยมจงตั้งจิตว่าให้ผ่องใส โยมมีมิตรกระจิตพระก็มิตรกระจายชวนโยมหญิงชายด้วยใจศรัทธาเราเป็นมนุษย์ใจสุดประเสริฐในในเรา ก็เกิดกันมาชาติหนึ่งถ้าเรามัวทำผิดโยมไม่หา ที่พึ่งต้องจมกลบึงไปลงบ่อ อบายรู้พาโทสะ โมหะ ทั้งสามเขาเปรียบความนี่เหมือนดังไฟ จงเอาปัญญา เอ่ยเอ่ยนึกเกิกนึกเกิกนึกนึกเกิกนึกเนจงเอาปัญญาตัดทา ลงไป สติตั้งไว้ ให้เตือนปัญญามารวมบริจาคเป็นการกุศลอย่าได้เจ็บอย่าได้จน นะคุณโยมจ๋าให้โยมมีสุข กันทุกที่ว่าชาตินี้ชาติหน้า ถ้าสุขนะสบายดีอยู่ที่ไหน ทำไว้เถิดทาน เรื่องบุญเรื่องทานจงมันแสวงถึงใครผ่อนว่าโยมเยาวาดละแวงสินชาติปานแสงส่องชวารา จะส่อง วิธีโยมเห็นพุทธา เป็นสารณะ นานไปข้างหน้า ถึงข้าวชีวิตลงไปปิดนชีวา หวังไว้ได้ว่าได้รวมวง เทวันคบหาสิบสองปีโชคดีแล้วนา รวมใจชาวประชา เมตตาเถิดนะโยมชาช่วยคนปัญญาอ่อนเรามาช่วยกันมากน้อยโยมชา แล้วแต่ศรัทธา ว่ามาทำบุญ กันในวันนี้ขอให้โยมโชคดี นะคุณโยมจ๋าให้โยมมีสุขและกันทุกเวลาเอ่ยผลบุญนำพา โยมสู่ นิพพานเอ่ย
เป็นเวลา ห้าสิบสอง ปีแล้วที่มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ถือกำเนิดขึ้นเพื่อทำงานช่วยเหลือคนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แทนการถูกทิ้งขว้างหรือขังไว้ในบ้านเลี้ยงดูให้อยู่ไปวันๆตามยถากรรม จากภารกิจเริ่มต้นคือช่วยงานของโรงพยาบาลปัญญาอ่อนซึ่งปัจจุบันคือสถาบันราชานุกูลก่อตั้งโรงเรียนสอนเด็กปัญญาอ่อนแห่งแรกในประเทศไทยเพื่อฝึกฝนให้เด็กด้อยโอกาสเหล่านี้ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเด็กปกติได้เร็วขึ้น
ค่ะในในช่วงต้นนะคะที่มูลนิธิก่อตั้งมาก็คือการแบ่งเบาภาระคือผู้ปกครองที่มีลูกหลานเป็นบุคคลพิการทางสติปัญญานั้นเนี่ยก็ไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้ด้วยไม่รู้วิธีการที่จะปฏิบัติต่อเด็กเหล่านี้ซึ่งบางคนก็มีความแปรปรวนทางอารมณ์บางคนก็มีแขนขาลีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะซึ่งเด็กเหล่านี้เมื่อเมื่อเกิดความพิการขึ้นมาก็จะนำมาที่ศูนย์ต่างๆในเครือข่ายของมูลนิธิค่ะ
และเมื่อพบว่าภาวะปัญญาอ่อนด้วยสาเหตุบางอย่างสามารถป้องกันและบำบัดได้ มูลนิธิจึงได้ร่วมมือกับกรมการแพทย์จัดตั้งศูนย์วิจัยปัญญาอ่อนขึ้นเพื่อหาแนวทางในการป้องกันและบำบัดการเกิดภาวะปัญญาอ่อน และนำความรู้นี้เผยแพร่ให้แก่ประชาชน อีกทั้งยังได้ขยายความร่วมมือกับต่างประเทศในฐานะสมาชิกของสมาพันธ์บุคคลที่บกพร่องทางสติปัญญาแห่งภูมิภาคเอเชีย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบ ปีนับจากการเริ่มต้นดำเนินการให้ความช่วยเหลือบุคคลที่บกพร่องทางสติปัญญาและครอบครัวควบคู่ไปกับการศึกษาวิจัย ทำให้มูลนิธิเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาพิเศษสำหรับเด็กพิการทางสติปัญญาจึงได้จัดตั้งโรงเรียนปัญญาวุฒิกรขึ้นซึ่งเป็นโรงเรียนการศึกษาพิเศษเอกชนแห่งแรกที่เปิดสอนเด็กๆเหล่านี้
โรงเรียนปัญญาวุฒิกรนะคะ เป็นโรงเรียนที่ จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา หรือเมื่อก่อนเราเรียกว่าเด็กปัญญาอ่อนนะคะ โรงเรียนนี้สังกัดอยู่กับมูลนิธินะคะ ช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรม ราชินูปถัมภ์นะคะ ก่อตั้งมา ปีนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ มีบริการที่ให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางปัญญา และต่อมาก็ให้กับเด็กที่เป็นกลุ่มออทิสติกด้วยนะคะ ที่นี่เปิดทำการสอนตั้งแต่เด็กชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ โดยเราจะแบ่งเด็กเนี่ย คละกันระหว่างเด็กบกพร่องทางสติปัญญาและเด็กออทิสติกนะคะ ที่นี่จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่าโครงการอารักษ์นะคะ คือการรับงานมาให้กับเด็กนักเรียนที่โตอายุเกิน สิบแปด ปีนะคะ ได้ฝึกอาชีพ
ทุกๆวันครูและบุคลากรผู้ทุ่มเทจะช่วยสอนให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะในการช่วยเหลือตัวเองในการทำกิจวัตรประจำวันเรียนรู้การสื่อสารง่ายๆกับคนอื่น และเมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกเด็กบางคนจะมีโอกาสได้รับการฝึกฝนอาชีพเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัว
การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนนี้นะคะ ก็เราใช้หลักสูตรที่เป็น หก ทักษะนะคะ คือทักษะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อใหญ่กล้ามเนื้อเล็ก เพื่อให้เด็กเนี่ยมีศักยภาพทางด้านร่างกายนะคะ ที่แข็งแรงนะคะ ทักษะทางสังคมที่จะเข้าไปอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคะ ทักษะทางภาษาและการสื่อสารว่าจะพูดคุยกับคนอื่นได้อย่างไร แล้วก็ทักษะการดำรงชีวิต สุดท้ายคือทักษะทางวิชาการ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เน้นมาก เพราะว่าเด็กของเราก็ไม่ได้เรียนสู่ระดับสูงนะคะ ก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับโครงการในอารักษ์ คือการฝึกให้เด็กมีอาชีพนะคะ เพื่อเด็กจะได้เลี้ยงตัวเองได้
นอกจากการให้การศึกษากับเด็กๆแล้ว มูลนิธิยังได้ดำเนินการด้านต่างๆควบคู่กันไปด้วย ทั้งด้านวิชาการและสังคมสงเคราะห์ โดยจะทำโครงการออกเยี่ยมครอบครัวบุคคลพิการทางสติปัญญาถึงที่อยู่อาศัย และด้านอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เด็กๆเหล่านี้อาจดูไม่น่ารักในสายตาของบางคน แต่สำหรับเราชีวิตของพวกเขามีค่า มีสิทธิ์ที่จะเป็นสุขเท่าเทียมกับคนปกติธรรมดาทั่วไป หรืออาจจะมากกว่าเสียด้วยซ้ำ
ครับและตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านยังอยู่กับรายการพิเศษนะครับวันรวมใจประชาเมตตาปัญญาอ่อนนะครับจากห้าสิบกว่าปีก่อนนะครับและวันนี้นะครับทั้งเจ้าหน้าที่และก็อาสาสมัครนะครับจากมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับยังพยายามให้ความช่วยเหลือนะครับจากผู้พิการทางสติปัญญานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ครอบครัวของเขาครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าคณะทำงานของเราก็ทำงานกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยนะคะวันนี้ก็ขอคุณผู้ชมช่วยกันอีกสักแรงหนึ่งนะคะทุกเงินบริจาคที่ช่วยทางมูลนิธิเข้ามานะคะถือว่าเป็นน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศยิ่งบริจาคมากนะคะสมทบทุนเข้ามาก็เป็นการสร้างโอกาสนะคะแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้ที่พิการทางสติปัญญาแล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าคุณผู้ชมขอให้เสียงดังตลอดนะคะจนถึงเที่ยงคืนสิบห้านาทีเลยโทรมานะคะที่ศูนย์
ครับ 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 ครับ
สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม สามเรามีด้วยกันสี่สิบแปดคู่สายค่ะ
ครับผู้พิการทางสติปัญญานะครับยังสามารถพัฒนาได้นะครับหากได้รับการฝึกอบรมที่ถูกต้องนะครับเขาสามารถมาใช้ชีวิตปกติอย่างคนธรรมดาได้นะครับ และตอนนี้นะครับนี่คือเสียงขอบคุณนะครับจากน้องๆโรงเรียนปัญญาวุฒิกรครับ
เชิญชมค่ะ
ทุนทองสองมือถือไว้ตั้งใจวันทา ทุนทองสองมือถือไว้ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชาพระศาสนาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสนาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงของสัจธรรม พระกรุณาล้ำ ทรงน้อมนำสู่มนุษย์พระองค์เลิศล้นบริสุทธิ์ สอนให้ พ้นความทุกข์จมพระองค์เลิศล้นบริสุทธิ์ สอนให้พ้นความทุกข์จม
สองมือถือไว้ตั้งใจวันทา น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ น้อมเคารพ บูชาพระศาสดาของชาวพุทธ พระปัญญาเลิศล้น ทรงค้นพบสัจธรรม พระกรุณเลิศล้ำ ทรงน้อมนำสู่มนุษย์พระองค์เลิศล้นบริสุทธิ์ พระสอนให้คนพ้นความทุกข์ พระองค์เลิศล้นบริสุทธิ์